สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ALLDOCube iPlay หกสิบ Pad Pro นะครับทุกคน รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่รองรับสัญญาณ สี่จี นั่นเองนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นั่นก็คือเขามี PC โหมด มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับ บวกกับอุปกรณ์เสริมที่เขาแถมมาให้แบบครบครันเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเคสตัวนี้เลยนะฮะที่ผมใส่อยู่ เคสเนี่ยสามารถที่จะตั้งได้ด้วยนะ ตั้งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยครับ ชิ้นที่สองเนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับทุกคนตัวนี้เป็นแถบแม่เหล็กด้วยนะ คุณสามารถที่จะนำเอาเคสตัวนี้นะครับมารวมกันกับตัวคีย์บอร์ดไร้สายได้แบบไร้รอยต่อเลยนะครับทำให้การใช้งาน PC โหมด เนี่ยทำได้เหมือนกับโน้ตบุ๊กเลยนะครับใช้งานสะดวกสบายและคล่องตัวมากๆนะครับ ชิ้นที่สามครับจะเป็นปากกา stylus นะครับเอาไว้สำหรับจดบันทึกวาดรูปหรือระบายสีก็ได้นะครับแถมปากกาเนี่ยเขียนง่ายมากๆส่วนสเปคอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ให้ความจุมาถึง หมื่น มิลลิแอมป์นะส่วนใครเน้นดูหนังฟังเพลงนะครับเน้นดูคอนเทนต์เนี่ยหน้าจอนะครับขนาดใหญ่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับทีเด็ดคือความละเอียดของหน้าจอสูงถึง สองจุดห้าเค อีกด้วยนะครับดูคอนเทนต์ต้องบอกว่าชัดมากนะครับส่วนในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับได้เป็นตัว จี เก้าเก้า นะประมวลผลนะครับการเข้าแอปต่างๆเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วและไม่ช้าอย่างแน่นอนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มค่าเกินราคาค่าตัวไปเยอะเลยครับซึ่งคุ้มกับราคายังไงมาดูกันครับและถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ ALLDOCube iPlay หกสิบ Pad Pro นะครับเดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยละกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับซึ่งด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นงานด้านนะครับตัวนี้เวลาจับไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะแล้วก็จะมีโลโก้ของ ALLDOCube สกรีนอยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี grey นะในส่วนของโมดูลกล้องนะครับด้านในเนี่ยจะมีกล้องไม่ใช้งานหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีพอร์ตนะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัว Poco Pin นั่นเองนะครับจะเป็นพอร์ตที่มีจุดทั้งหมดเนี่ยห้าจุดด้วยกันนะเป็นทองเหลืองนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับซึ่งถาดใส่ซิมเนี่ยคุณสามารถใส่ได้แบบ hybrid slot นะครับแล้วก็จะมีลำโพงตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะแล้วก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไมค์นะครับมาให้ใช้งานหนึ่งตัวนะส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็จะเป็นลำโพงตัวที่สามและตัวที่สี่ครับส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับรุ่นนี้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้ ร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูกันที่ accessory ที่เขาแถมมาให้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าดีงามมากๆนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะเป็นตัวคีย์บอร์ดไร้สายนั่นเองนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเดิมๆมาจะเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าทางแบรนด์เขาเนี่ยก็แถมสติกเกอร์ภาษาไทยมาให้คุณด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะแกะสติกเกอร์มาติดที่แป้นคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ และตัวคีย์บอร์ดเนี่ยยังมาพร้อมกับแถบแม่เหล็กนะครับที่เชื่อมต่อเข้ากับ pogo pin นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับแถบทองแดงที่อยู่ใต้เครื่องแท็บเล็ตนั่นเองนะทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อหรือถอดออกได้ง่ายจากการที่เป็นแม่เหล็กนะครับและตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมี touchpad มาให้ใช้งานด้วยนะทุกคนสามารถเลื่อนแทนเมาส์ได้เลยนะครับและยังสามารถกดได้ด้วยนะแทนการคลิกซ้ายหรือว่าคลิกขวานั่นเองนะครับตัวคีย์บอร์ดยังสามารถสั่งงานทางลัดบนแป้นพิมพ์ได้ด้วยนะทุกคนนะเช่นการเพิ่มแสงหน้าจอนะครับหรือว่าลดแสงหน้าจอเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับการแคปหน้าจอก็ทำได้ง่ายมากๆนะครับกดที่ปุ่มได้เลยทุกคนหรือจะเป็นการแบ่งหน้าจอนะครับก็สามารถทำได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับเพียงกดที่ปุ่มบนคีย์บอร์ดก็สามารถแบ่งหน้าจอได้แล้วนะครับและยังสามารถย่อหน้าต่างให้มีขนาดเล็กหรือจะขยายหน้าต่างให้มีขนาดใหญ่เหมือนเดิมก็ได้นะครับมาดูกันที่เคสกันบ้างนะครับเคสที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะเป็นเคสแม่เหล็กนะที่สามารถพับขาได้นะครับจะเอาแบบตั้งแบบองศาเท่าไหร่สามารถปรับได้หมดเลยนะครับขาตั้งที่มีมาให้นะครับวัสดุเนี่ยต้องบอกว่าดูแข็งแรงมากๆเลยนะสามารถรองรับน้ำหนักของตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและตัวเคสเนี่ยสามารถที่จะปรับการใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยนะทำให้ไม่มีข้อจำกัดในการใช้งานเมื่อเป็นแท็บเล็ตนะครับและยังสามารถเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดได้อย่างไร้รอยต่ออีกด้วยนะครับทุกคนซึ่งพอเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยตัวเครื่องจะมีโหมดมาให้ใช้งานทั้งหมดสองโหมดนะโหมดแรกเนี่ยจะเป็นแท็บเล็ตโหมดนะครับก็คือการใช้งานแบบปกติทั่วไปส่วนโหมดที่สองเนี่ยจะเป็น PC โหมดนะครับโหมดนี้จะได้ feeling เหมือนกันเลยกับพวกโน้ตบุ๊กเลยนะส่วนวิธีการออกจาก PC โหมดนะครับทุกคนก็ไปกดที่วงกลมเล็กๆซ้ายมือสุดได้เลยครับตัวเครื่องก็จะสลับมาที่แท็บเล็ตโหมดนะและอีกชิ้นหนึ่งที่เขาแถมมาให้นะครับนั่นก็คือปากกา stylus นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งปากกาตัวนี้เขียนง่ายมากเลยนะสามารถปรับขนาดของลายเส้นได้ด้วยแต่ว่าจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถที่จะวางมือบนหน้าจอได้นะครับก็อาจจะเหมาะกับการใช้งานที่ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนอ่ะชนิดของหน้าจอเนี่ยมาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับการแสดงสีสันบนหน้าจอเนี่ยแสดงได้ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสีเลยนะขนาดของหน้าจอใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยครับอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับทุกคนความละเอียดของหน้าจอถือว่าเป็นทีเด็ดของรุ่นนี้เลยนะมาพร้อมกับความละเอียด สองจุด ห้า เค นะครับ Resolution ของหน้าจออยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่ หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอได้มาที่ สองร้อยสี่สิบแปด พี พี ไอ นะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่ความละเอียดสูงเลยนะสำหรับแท็บเล็ตนะครับ ส่วนความสว่างของหน้าจอเนี่ย peak สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ nit นะครับทุกคนตัวเลขเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะ แต่ผมได้มาลองใช้งานกลางแจ้งและเปิดสุดเนี่ยสามารถมองเห็นตัวหนังสือต่างๆ ไอคอนต่างๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยนะ ในส่วนของการดู Netflix นะครับ รุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับ หน้าจอของรุ่นนี้แสดงส่วนที่เป็นสีมืดได้ค่อนข้างดีเลยนะตัวนี้ refresh ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ให้มาสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ สามารถไถฟีดข่าวได้ลื่นกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ซื้อไปฝากปู่ย่าตายายนะ หรือว่าจะใช้เองก็ตามเนี่ย ถ้าคุณมองตัวหนังสือเล็กๆ แล้วคุณรู้สึกว่าไม่สบายตานะครับ คุณสามารถปรับขนาดตัวอักษรได้ด้วยนะ และยังสามารถปรับการแสดงผลนะครับ เอาแบบใหญ่สุดไปเลยนะ แนะนำนะครับ บวกกับที่สามารถทำตัวหนังสือให้เป็นตัวหนาได้เนี่ย ผมรับรองเลยว่าไม่ว่าคุณจะใช้งานเอง หรือว่าซื้อไปฝากปู่ย่าตายายนะ จะยังคงมองเห็นตัวหนังสือได้อย่างชัดเจนแน่นอนครับ ส่วนใครที่ชอบเล่นแท็บเล็ตตอนกลางคืนนะครับ รุ่นนี้เขามี Reading Mode มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้หน้าจอเนี่ยจะเป็นแสงสีส้มนะ และคุณสามารถที่จะปรับความเข้มของเอฟเฟกต์ได้ด้วย จะเอาส้มมากหรือว่าส้มน้อยคุณสามารถปรับได้ตามใจเลยครับ และยังมี Dark Mode มาให้คุณใช้งานด้วยนะ เผื่อว่าคุณต้องการถนอมสายตาแบบขั้นสุดนะครับ ผมว่า Dark Mode นี่คือสบายตาสุดแล้วทุกคน และยังสามารถแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับ วิธีการทำง่ายมากเลยนะ เราใช้ สอง นิ้วลากลงมานะครับ หน้าจอเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ส่วนด้านบนด้านล่างแบบนี้นะครับ หรือจะดูเป็นแนวนอนแบ่งเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สามารถทำได้นะ และยังสามารถย่อหรือขยายหน้าต่างได้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ถามหาว่ารุ่นนี้ทำเป็นหน้าต่างลอยได้ไหมรุ่นนี้สามารถที่จะทำเป็นหน้าต่างลอยได้ด้วยนะครับ Facebook เป็นกรอบเล็กๆจะเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาก็สามารถทำได้นะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการใส่ซิมได้ใช่ไหมอ่าเผื่อว่าใครจะใส่ซิมเพื่อเล่นเน็ตก็สามารถทำได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับสัญญาณ สี่จี นะ หรือใครจะใส่ซิมเพื่อโทรออกหรือว่ารับสายก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งลำโพงของรุ่นเนี่ยเสียงดังฟังชัดมาก เพราะลำโพงเนี่ยให้มาถึง สี่ ตัว รับรองเลยว่าคุยกันสนทนากันเนี่ยได้ยินอย่างชัดเจนแน่นอนครับ ส่วนใครที่กังวลใจว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับแอปธนาคารได้หรือเปล่า ผม test มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับแอปธนาคารได้ทุกแอปเลยนะ ซึ่งแอปที่ผมไป test มาเนี่ยจะเป็นของธนาคารกสิกรไทยนะครับคุณก็สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะ และยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระค่าบริการต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับทุกคน ชิปเซตได้เป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ชิปเซตขนาดอยู่ที่ หก นาโนเมตรนะ ถ้าเป็นรุ่นที่รองรับสัญญาณ สี่จี ผมขอยกให้เป็นตัวนี้เลยนะ ซี พี ยู ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และสเปคแรงที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งการทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นะครับ สอง หัวใหญ่เนี่ยเป็นตัว Cortex เอ เจ็ดสิบหก นะ สอง หัวนะครับ clock speed สูงสุดอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ และยังมี หก หัวเล็กนะครับ ก็คือ Cortex เอ ห้าสิบห้า ทั้ง หก หัวเลย clock speed สูงสุดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยไป test ประสิทธิภาพของคะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ คะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนการใช้งานทั่วๆไปการประมวลผลการเข้าแอปอะไรต่างๆนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ ประมวลผลไวไม่ช้าไม่หน่วงอย่างแน่นอน แต่ถ้าบอกว่าคุณจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผม test มาให้เรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก เล่นเกมได้ดีมากๆเลย ซึ่งเกมที่ผมไป test มามีทั้งหมด สาม เกมครับ เกมแรกนะครับจะเป็นเกม พับ จี นั่นเองนะครับ ในส่วนของกราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะ frame rate นะครับอยู่ที่ Ultra นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับจะไม่มีตัว gyroscope มาให้ใช้งานนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการบังคับทิศทางการยิงจะต้องใช้มือบังคับทิศทางอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยผมว่าการปรับกราฟิกแบบเนี้ยเหมาะกับตัว ซี พี ยู เลยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเล่นได้ลื่นเลยนะ เล่นได้ประมาณนี้ผมค่อนข้างพอใจเลยแหละ การเล็งเป้าพอจอมันใหญ่แล้วเนี่ยคือมันโคตรได้เปรียบอะทุกคน ยิ่งถ้าเผื่อว่าใครได้ปืนดีๆซูมได้เยอะๆนะ คือมันโคตรโกงเลยนะครับ เห็นศัตรูได้ชัดมาก จะอยู่ไกลแค่ไหนก็มองเห็น อันนี้คือข้อดีของการที่ใช้แท็บเล็ตเล่นเกมนั่นเองนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเคสที่เขาแถมมาให้เนี่ยสามารถที่จะตั้งได้นะ เวลาเล่นเกมเนี่ยเคสมันก็จะรับน้ำหนักแทนมือของเรานะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้นานขึ้น ผมเล่นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยบอกเลยครับว่าชิลมาก ไม่มีอาการปวดมือเลยนะ เคสเนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆ ส่วนอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกมนะครับ เท่าที่ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะ ส่วน feeling การ touch ของจอนะครับ touch ได้ดีตาม rate ราคานะครับ ส่วนใหญ่แล้วแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะ touch ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป แปด คะแนนนะครับ เกมที่ สอง จะเป็นเกม Free Fire นะครับทุกคนกราฟิกอยู่ที่ราบรื่นนะครับระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับในเรื่องของความลื่นไหลเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมว่าเล่นได้ลื่นกว่าเกม พับ จี อยู่นะ เวลาวิ่งเวลาหมุนตัวเวลาเล็งเป้าเนี่ยภาพไหลลื่นดีเลยครับ ส่วนอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกมเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะครับหรือแม้แต่อาการสะดุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยังไม่เจอนะ ส่วนในเรื่องของความร้อนเนี่ยจัดการความร้อนได้ดีเลยครับทุกคนเนื่องจากว่าตัวชิปเนี่ยขนาดเล็กเพียงแค่ หก นาโนเมตรเท่านั้นเอง จัดการพลังงานได้ดีมากๆนะครับ เอาตามตรงนะ พอใช้แท็บเล็ตมาเล่นเกมเกี่ยวกับการยิงปืนเนี่ยมันโคตรได้เปรียบเลยครับทุกคน ระยะที่ไกลๆที่ผมมองไม่ค่อยเห็นศัตรู พอใช้แท็บเล็ตเล่นเนี่ยมันเห็นศัตรูได้ชัดเจนกว่าเดิมเยอะเลยนะ ถ้าที่คะแนนความลื่นนะครับเต็ม สิบ เนี่ยผมให้ไป แปด คะแนนนะครับ เกมสุดท้ายนะครับจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคนกราฟิกต่างๆเนี่ยผมปรับสุดได้ตามนี้เลยครับสำหรับเกมนี้แล้วนะโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเล่นได้ลื่นเลยครับยิ่งได้เคสมาช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนักยิ่งเล่นได้แบบชิวๆเลยครับใครเนี่ยเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยรับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโดยช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆช่วงปล่อย skill พร้อมกันและหลายคนนะครับ frame rate เนี่ยร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบแปด นะครับโดยช่วงลงมา ห้าสิบสาม เนี่ยอาจจะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะแล้วมันก็จะดีดขึ้นไปนะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ อยู่ประมาณนี้นะครับ feeling การ touch ของจอเนี่ยก็ต้องบอกว่า touch ได้ดีตาม rate ราคานะครับทุกคนว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป แปดจุดห้า คะแนนเลยครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม แปด กิกนะครับมาพร้อมกับ Fusion Memory นะครับสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง กิกนะเท่ากับว่าคุณสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ กิกเลยครับในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับทุกคนซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ประสิทธิภาพการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบสาม เมกต่อวินาทีนะครับส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า เมกต่อวินาทีนะครับถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอนะครับคุณสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยครับมาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้ได้ความละเอียดมาเยอะเลยนะกล้องหน้านะครับได้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องหลังเนี่ยได้ความละเอียดมาสูงถึง สิบหก ล้านพิกเซลเลยครับผมว่าเป็นแท็บเล็ตที่ถ่ายรูปได้สวยนะทุกคนนะโดยเฉพาะในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยผมว่ามันทำได้ใกล้เคียงกับพวกมือถือใน rate ราคาประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองชมตัวอย่างภาพถ่ายกันดีกว่าครับ มาดูกันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนถ้าเป็นวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้สูงสุดนะครับจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับสีสันวิดีโอเนี่ยสว่างสดใสดีเลยครับตอนแรกคิดว่าน่าจะมืดมืดมัวมัวซะอีกนะเออเกินความคาดหมายไปเยอะเลยครับและรุ่นนี้นะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยยังสามารถเปิดกันสั่น อี ไอ เอส ได้ด้วยนะสังเกตได้เลยว่าเวลาเดินเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับถ่ายได้ชัดเจนดีครับไม่มืดเลยนะแล้วรุ่นนี้นะครับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยก็ยังสามารถเปิดกันสั่น อี ไอ เอส ได้ด้วยนะครับทุกคนแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าก็ยังมีอาการสั่นอยู่เล็กน้อยนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันบ้างนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับทุกคนแล้วก็มีการครอบทับด้วย ALLDOCube โอ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ด้วยนะ ก็จะเป็นการอัปเดต patch ความปลอดภัยของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็นการอัปเดตพวกแก้ไขบั๊กต่างๆนั่นเองนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีอัปเดตข้ามเวอร์ชันนะ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับก็รองรับได้ สอง ความถี่นะครับ ก็คือ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนในเรื่องของงานลำโพงนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงถึง สี่ ตัวเลยนะ ถ้าคุณเปิดเสียงสุดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบ้านแตกแน่นอนนะครับ ผมได้ลองเปิดและเสียงดังมากๆ คุณภาพของเสียงเนี่ยผมว่าเฮ้ยถือว่าดีเลยนะ เอาเป็นว่าต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
กลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า แบบนี้หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่
ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี และฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไหร อยากมีคนรัก คนไม่รักมันเป็นแบบไหน
ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับทุกคนรุ่นนี้นะครับได้ความจุมามากถึง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับแต่น่าเสียดายนิดนึงคือตัวเครื่องเนี่ยมันไม่รองรับการชาร์จเร็วนะรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์เท่านั้นครับต้องบอกว่าแบตเตอรี่ของรุ่นเนี่ยถือว่าอึดเหมือนกันนะผมได้ลองใช้งานมานะครับจากช่วงประมาณ สองโมงเช้าเนี่ยประมาณ สี่โมงเย็นถึง ห้าโมงเย็นเนี่ยแบตเตอรี่ก็ยังเหลือถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของราคากันบ้างนะครับทุกคนสำหรับ ALLDOCube iPlay หกสิบ Pad Pro นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้จะเป็น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ต้องบอกว่าครบครันมากนะฮะมีอะไรบ้างใช่ไหมอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นเคสแม่เหล็กนะครับที่มีขาตั้งได้ด้วยสามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับชิ้นต่อมาจะเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนั่นเองนะครับคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดแม่เหล็กด้วยนะเอาไว้เชื่อมต่อกับตัวเคสแม่เหล็กนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีปากกา stylus มาให้คุณด้วยหนึ่งด้ามนะครับปากกาตัวนี้สามารถเขียนได้โดยง่ายเลยนะแล้วชิ้นต่อมานะครับที่แถมไว้ในกล่องนะจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ ซี ทู ซี ครับ ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นฟิล์มใสนะ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับ ส่วนในเรื่องของการรับประกันตัวเครื่องนะครับทุกคนนะรุ่นนี้รับประกันตัวเครื่องให้นานถึง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ส่วนในเรื่องของประกันเนี่ยเป็นประกันเมืองนอกหรือประกันเมืองไทย รุ่นนี้ประกันศูนย์ไทยนะครับ ซึ่งบริษัท ที แอนด์ ซี เนี่ยเขาเป็นตัวแทนที่เอาเข้ามาจำหน่ายภายในประเทศไทยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณซื้อผ่านบริษัทนี้นะครับ คุณก็จะได้รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับ และยังมีศูนย์ซ่อมศูนย์ service ไว้คอยบริการด้วยนะอ่าถ้าเครื่องของคุณมีปัญหานะครับ คุณสามารถที่จะเรียกรถมารับที่หน้าบ้านเพื่อส่งซ่อมได้นะครับ พอเวลาที่เครื่องซ่อมเสร็จแล้ว ทางบริษัทจะส่งเครื่องคืนให้คุณ โดยรถจะส่งกลับตรงที่บ้านลูกค้าเลยครับ และถ้าหากว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ หรือว่าจะสอบถามเรื่องต่างๆนะครับ คุณสามารถ add ไลน์ของ ALLDOCube Thailand นะครับ นี่เลยนะครับ บนหน้าจอผมขึ้นเอาไว้แล้ว คุณสามารถสแกนเพื่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ได้เลยครับ แล้วรุ่นนี้เหมาะกับใคร ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนวัยทำงาน หรือเด็กจบใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับ คุณครูก็ดี หรือร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ที่ต้องการแท็บเล็ตที่สเปคแรง จอใหญ่ตอบโจทย์ได้ครบครันทุกฟังก์ชัน และถ้าหากว่าคุณสนใจสินค้านะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ของบริษัท ที แอนด์ ซี ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ สั่งซื้อสินค้าภายในลิงก์นี้คุณก็จะได้รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยซื้อเครื่องจากบริษัท ที แอนด์ ซี คุณก็จะได้รับการ service อย่างแน่นอนนะครับ สบายใจได้นะสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ